ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 3 คิวครึ่งนะครับลูกค้าครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองนะฮะเป็นรุ่น WA 380 รุ่น 7 นั่นเองนะครับผมตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยนะฮะเขาจะใหม่นะครับก่อนรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก1รุ่นนะครับ <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดที่บ้านเราจำหน่ายอยู่เนี่ยยังเป็นแค่ตัว 380 รุ่น 6 อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น 7 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนใหม่กว่า 1 รุ่นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยรูปทรง body ของเขานะฮะก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะมีความ modern นะฮะมีความสวยมีความโค้งความเหลี่ยมของตัวรถเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นเองนะครับก็ดูดีนะดูสวยดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับอารมณ์เหมือนรถยนต์เลยยิ่งใหม่ยิ่งสวยนะครับยิ่ง modern นะแล้วก็กล้องหลัง safety ก็จัดเต็มนะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่380 รุ่น 7 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราแวะดูในส่วนของตัวเกียร์ของเขาก็หน่อยนะฮะตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นรถไซส์ใหญ่นะลูกค้าครับเขาจะใช้งานระบบเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ torque นั่นเองนะครับนี่เป็นระบบเกียร์ torque นะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางนะครับซูมมานะฮะเบอร์ยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 23.5 25นั่นเองนะครับก็จะเป็นไซส์มาตรฐานไซส์ standard เลยของรถตัก 3 คิวครึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 6D 107 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเปิดให้ดูนะครับ นะครับแห้งๆนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดฝาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปนะครับไปดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดกันด้วยนะนี่ปิดฝาก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะฮะรูปทรงโค้งๆหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ WA 380นะครับอ่ะเปิดอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับนี่นะฮะ นี่นะครับก็เรียกได้ว่าแห้งสวยดีทุกจุดนะตามสไตล์รถรุ่นใหม่นั่นแหละนะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะมีความสดที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับเครื่องเนี่ยก็แห้งๆสวยๆดีปกตินะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองนะครับก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะแขนเขินไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับแรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปตัดไปเลยครับผมตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว 380 รุ่น 7 คันนี้นะครับนี่เบาะเนี่ยสวยๆเลยนะฮะโลโก้ KOMATSU ตีตาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับนี่นะฮะเชฟ ครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับนี่หน้าจอกล้องหลังชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยนะครับก็สวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนพวกแอร์การทำความเย็นของเขานะครับก็มาเย็นพร้อมใช้งานได้เลยนะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง test กันก่อนเลย test control ก่อนนะครับในส่วน control เนี่ยตามสายรถตักสายใหญ่นะเขาจะมาพร้อมกับระบบ control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะตามสายรุ่นใหม่นะครับพวกนี้ไม่ต้องลองเยอะเลยนะครับปั๊มเนี่ยค่อนข้างจะแรงดีมากๆอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับนี่นะฮะจังหวะการยกแขนนะครับนิ่มๆนุ่มๆนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะตามไม้ตามมือนะครับบอกได้เลยว่าแรงดีมากๆไวพร้อมลุยได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์นะครับก็ตามไซเกียร์ torque ทั่วไปนะครับจะมีทั้งหมด4เกียร์ตามนี้เลยนะครับเดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะซึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้2แบบเลยไม่ว่าจะเป็น manual แบบเก่าหรือว่าเป็นออโต้แบบใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใช้งานได้ง่ายด้วยการกดปุ่มแค่นี้เลยถ้าเป็น manual เนี่ยก็คือกดรูปมือตามตัวตรงตัวเลยนะครับเปลี่ยนเกียร์ตามมือเนาะก็จะเป็น manual ตามมือนะฮะแต่ถ้าเป็นออโต้จะมี2ระดับมีออโต้ที่เป็น low กับออโต้ที่เป็น high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่หน้างานแล้วก็แล้วแต่คนขับแต่ละท่านถนัดได้เลยนะครับแต่วันนี้จะมาลองแบบ manual ให้ดูก่อนจะได้รู้ว่าเกียร์1 2 3 4ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะลองเลยนะครับเกียร์1นะครับ2 3 4นะครับนี่นะครับใส่ได้ครบนุ่มนิ่มดีมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างเริ่มที่เกียร์1นะครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้แน่นก่อนชึบโอเคเกียร์1นะครับ2นะครับ3นะครับปื๊ด แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับเบรกดีนะฮะจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็นุ่มดีมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่ test เกียร์ไปเลยนะครับปื๊ด เหยียบแป๊บเดียวนะฮะไม่ต้องรอรอบนานก็ไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของแรงเกียร์ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้แรงแล้วก็มาไวดีมากๆนะแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ถอยหลังให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่เกียร์แรงพร้อมลุยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่ต้องห่วงนะลูกค้าครับต่อให้เขาเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จริงเนี่ยแต่ด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกความนิ่มความคล่องตัวของเขาเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงมากๆนะครับนี่ขับง่ายขับสบายนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU WA 380 รุ่น 7 คันนี้นะครับท่านไหนนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับและก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับตามซาวรุ่นใหม่นะและก็พวกเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยตามที่ได้ลองให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะไม่ถึง2ล้านนะครับลูกค้าครับล้านไปเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับตัวKOMATSU WA 380 รุ่น 7 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ